สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพามาดูระบบนะครับ ระบบการจัดการกับขยะนะครับ ในอิสราเอลนะครับผม ซึ่งเป็นขยะจากเกษตรนะครับผมจากการทำเกษตรนะครับ เขาจะคัดแยกขยะอย่างดีเลยครับผมที่นี่ ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโฟม เป็นพวกเศษโฟม เป็น พลาสติกนะครับ เนี่ยครับผมเขาจะคัดแยกอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือขยะที่ ถูก คัดแยกออกมาจาก ในหน้างานเกษตรนะครับผมของแต่ละโมชาร์ปนะครับ อันนี้จะเป็นของโมชาร์ปเดียวนะครับ โมชาร์ปเดียว โมชาร์ปนี่ก็คือหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านเดียวครับ นี่คือเขาจะคัดแยกมาไว้ตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นฝั่ง ที่เป็นโฟมแล้วก็เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้เขาก็จะคัดแยกไว้กองไว้เป็นของใครของมันนะครับผม ซึ่งเป็นระเบียบดีมากเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสายยางนะครับ เป็นสายยางที่เป็นสายน้ำนะครับผม สายน้ำที่ใช้ในการเกษตรนะครับ นี่คือเขาจะมาทิ้งกองรวมกันตรงนี้นะครับผม ส่วนถัดไปนะครับ ถัดไปก็จะเป็นถุงพลาสติกนะครับผม ที่มองเห็นไกลๆนู้นนะครับ ตั้งแต่นี้ไปจนถึงนู่นครับ เป็นถุงพลาสติกนะครับผม วันนี้อากาศร้อนครับวันนี้ แดดก็จะจ้าสักหน่อยครับผม เนี่ยครับผม ตั้งแต่ตรง สายน้ำตรงนี้ไปเขาจะคัดแยกเป็นพลาสติกทางนู้นหมดนะครับผม เป็นพลาสติกครับ อีกฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น พวกเศษต้นไม้นะครับ เศษต้นไม้ เศษ ดิน ที่เรารื้อครับ เรารื้อออกจากสวนของเรานะครับ เขาจะคัดแยกมาไว้ฝั่งนี้ครับ เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็น ขยะที่ย่อยสลายได้นะครับผม เนี่ยครับ เขาจะคัดแยกอย่างนี้ดีมากเลยนะครับผม ระบบของเขาดี มีคนดูแลอย่างดีด้วยครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ระบบจัดการ กับขยะ ของแต่ละหมู่บ้านนะครับ ที่ทำเกษตรนะครับผม ประมาณนี้แหละครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม